สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแม่นุกกับน้องมินตานะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะมาส่งมอบบ้านให้กับลูกค้าอีกหนึ่งหลังค่ะ บ้านหลังนี้นะคะก็สร้างอยู่ที่บ้านดู่ค่ะ ตำบลดู่ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ซึ่งสร้างอยู่ติดกับออฟฟิศ Anavin เลยค่ะ วันนี้ค่ะเดี๋ยวจะให้น้องมินตาแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงนิธิตาจันหอมนะคะ อายุเก้าขวบค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำอะไรนะคะลูก
มาช่วยคุณแม่รีวิวบ้านค่ะ
ช่วยคุณแม่รีวิวบ้านเนาะสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ มีทั้งหมด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ หนึ่ง ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็เป็นห้องครัวแบบเปิดโล่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะสำหรับแบบบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นบ้านทรงนอร์ดิกค่ะ ลูกค้าเป็นหลังคาทรงจั่วนะคะ พื้นที่ใช้สอยของบ้านทั้งหมดนะคะ ก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า ตารางเมตรค่ะหน้ากว้างของบ้านหลังนี้นะคะ ก็อยู่ที่ สิบเมตรห้าสิบค่ะ ความลึกลงไปอยู่ที่ สิบ เมตรค่ะ เดี๋ยวนุกจะพาดูแต่ละห้องกันเลยนะคะสำหรับความสูงของบ้านหลังนี้นะคะ เราจะยกพื้นสูงอยู่ที่ หกสิบ เซนค่ะ จริงๆด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ลูกค้าจะเป็นบันไดขึ้นอยู่ที่ สาม ขั้นด้วยกันนะคะ แต่ว่าทางเจ้าของบ้านค่ะ อยากเปลี่ยนเป็นบันไดใหญ่เลยนะคะ ลูกค้าขั้นเดียวค่ะ ตรงนี้ก็เราปรับเปลี่ยนให้ได้ค่ะขึ้นมาตรงจุดแรกค่ะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ความกว้างนะคะอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ ค่ะ ตรงนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่เมตรห้าสิบนะคะ ลูกค้าจะกว้างไปถึงฝั่งด้านนี้เลยค่ะ ก็สามารถนั่งเล่นด้านหน้าบ้านรับลมเย็นสบายเลยนะคะสำหรับหลังคาตัวบ้านหลังนี้นะคะ ก็เป็นสีเทาพยับหมอกค่ะ ลูกค้า ส่วนตัวบ้านนะคะ จะเป็นสีเทาควันบุหรี่ค่ะ เทาอมขาวค่ะ แล้วก็ตัดด้วยบัวสีน้ำตาลนะคะส่วนงานตกแต่งค่ะ ทั้งหลังเราก็จะมีการตกแต่งให้ลูกค้านะคะ เช่น เสาโชว์นะคะ แล้วก็แผงโชว์หน้าบ้านนะคะ อันนี้เราจะปูเป็นกระเบื้องค่ะ ลูกค้า เป็นลายหินสีเทานะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตัวฝ้านะคะ ระเบียงหน้าบ้านค่ะ เราก็จะใช้เป็นฝ้าระแนงนะคะ ทาด้วยสีน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะตกแต่งด้วยไฟดาวไลท์นะคะ เพิ่มแสงสว่างค่ะสำหรับผนังตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็เป็นผนังโชว์ด้านหน้าตัวบ้านนะคะ อันนี้เราก็จะตกแต่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งติดเป็นพวกกระเบื้องนะคะ อันนี้จะเป็นกระเบื้องลายหินสีเทาค่ะ ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยบัวนะคะ จะมีขอบบัวค่ะ เพิ่มความสวยงามแล้วก็ความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาห้องแรกนะคะ ก็จะเป็นห้องอะไรนะคะ น้องมินตา
ห้องรับแขกค่ะ
ห้องรับแขกนะคะ ห้องรับแขกห้องนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องที่เชื่อมไปยังห้องครัวด้วยนะคะ ลูกค้า เพราะว่าห้องครัวของบ้านหลังนี้ค่ะ ก็จะเป็นห้องครัวแบบครัวเปิดนะคะ เราก็จะมีการก่อเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ แล้วก็ก่อเคาน์เตอร์ครัวให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับขนาดของห้องหลังนี้นะคะ ก็มีขนาดความกว้างที่ ห้าเมตรห้าสิบ ค่ะลูกค้า ลึกลงไปก็อยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ นะคะ เราก็จะแบ่งโซนตรงนี้ค่ะ เป็นโซนของห้องครัวนะคะ ซึ่งเราจะก่อเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ในโซนนี้นะคะ เราก็จัดเป็นสัดส่วนนะคะ อยู่ที่ สามเมตรห้าสิบ นะคะ จากตรงนี้ไปถึงตรงโซนหลังบ้านนะคะ ในงบก่อสร้างของบ้านหลังนี้นะคะ เราก็จะมีการก่อทั้งเคาน์เตอร์บาร์นะคะ แล้วก็ทำบานซิงค์ให้ลูกค้านะคะ อันนี้คือทางบริษัทมีให้หมดเลยนะคะ ทั้งบานซิงค์แล้วก็อ่างล้างจานนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะเป็นบานเตาแก๊สค่ะ บานเดี่ยวนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบานเปิดคู่นะคะ แล้วก็อ่างล้างจานตรงนี้เราก็มีให้ลูกค้าค่ะ อันนี้ค่ะที่เราเลือกให้นะคะ ก็น้ำไหลไฟสว่างนะคะ พร้อมเข้าอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะ ส่วนเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะคะ เราก็จะมีการปูกระเบื้องกันเปื้อนให้ลูกค้าด้วยนะคะ แต่หลังนี้ทางเจ้าของบ้านก็เพิ่มปูไปจดฝ้าเลยนะคะ อันนี้เราก็ทำเพิ่มให้ค่ะ ในงบของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นตัวเตาแก๊สแล้วก็เครื่องดูดควันนะคะ ที่เหลือทางบริษัทก็มีให้เลยค่ะ สวยๆเลยค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูครัวค่ะ ที่เปิดไปยังด้านหลังบ้านนะคะ ด้านหลังบ้านอันนี้ค่ะ เปิดออกไปค่ะ เราก็จะมีงานเทพื้นรอบบ้านให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ แล้วก็เราจะติดตั้งถังน้ำปั๊มน้ำให้ลูกค้าด้วยค่ะ น้ำไหลไฟสว่างพร้อมเข้าอยู่เลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ นอกจากประตูทางเข้าห้องรับแขกแล้วนะคะ เรายังมีประตูเพิ่มให้อีกหนึ่งบานนะคะ เป็นประตูเปิดให้ยังด้านข้างบ้านนะคะ ลูกค้า เปิดออกไปตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีเป็นบันไดให้ด้วยนะคะ จริงๆ ลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นระเบียงเชื่อมได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะคะ เราจะมีเป็นหน้าต่างโชว์บานนี้ค่ะ ลูกค้า เพิ่มความมินิมอลให้กับตัวบ้านนะคะอ่าเพิ่มเติมด้วยสีน้ำตาลนะคะ เป็นกระจกกลมค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะพาไปชมห้องอะไรนะคะน้องมินตา
ห้องนอนที่หนึ่งค่ะ
ห้องนอนที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะก็มีขนาดอยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะคะลูกค้าถ้าเรามองมาจากด้านหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะอยู่ห้องด้านหน้าเลยนะคะต้องบอกก่อนว่าห้องนอนทั้งสองห้องนะคะก็จะเป็นห้องนอนไซส์เดียวกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะมีหน้าต่างเปิดรับลมให้นะคะลูกค้าเย็นสบายเลยนะคะอันนี้จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนนะคะแบบนี้ค่ะเลื่อนสองนะคะลูกค้าแล้วก็ด้านหน้าค่ะอันนี้ค่ะเราจะเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะคะไว้เปิดรับลมเช่นกันค่ะ นี่ค่ะลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะแล้วก็ห้องทุกห้องของเรานะคะเราก็จะตกแต่งด้วยบัวกันเปื้อนให้ด้วยนะคะลูกค้าเราจะติดบัวให้ค่ะด้านล่างนี้เลยทุกห้องนะคะ ส่วนกระเบื้องในบ้านนะคะอย่างที่นุกแจ้งก็คือทางเจ้าของบ้านสามารถเลือกได้นะคะอันนี้จะเป็นกระเบื้องหกสิบคูณหกสิบลายหินอ่อนค่ะของหลังนี้ค่ะก็อยู่ในงบประมาณที่เราให้นะคะสำหรับแบบประตูที่เราให้นะคะทางบริษัทค่ะก็จะมีแคตตาล็อกให้ลูกค้าเลือกนะคะลูกค้าก็จะสามารถเลือกสีเลือกแบบได้นะคะอันนี้เราก็จะมีทั้งลูกบิดบานพับแล้วก็เป็นกันชนประตูให้ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะพาไปชมห้องอะไรกันนะคะน้องมินตา
ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำนะคะห้องน้ำห้องนี้ค่ะลูกค้าก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงโซนกลางบ้านนะคะถือว่าเป็นห้องน้ำรวมค่ะที่สามารถใช้ได้ทุกคนในบ้านนะคะรวมทั้งแขกที่มาด้วยนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำใหญ่ค่ะลูกค้าจะมีขนาดนะคะ สามจุดห้าคูณสอง เมตรนะคะลูกค้าเราก็จะมีให้ทั้งหมดเลยนะคะทั้งสุขภัณฑ์นะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้ากระจกนะคะราวแขวนผ้านะคะที่ใส่สบู่ที่ใส่ทิชชู่นะคะตรงนี้ทางบริษัทก็มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ที่เราทำให้นะคะก็จะมีแบ่งเป็นโซนเปียกโซนแห้งนะคะห้องน้ำของเรานะคะแล้วก็จะมีกระจกกั้นให้ด้วยนะคะกั้นอาบน้ำค่ะอันนี้จะมีการก่อบังอายนะคะแล้วก็จะใส่เป็นกระจกเทมเปอร์ด้านบนนะคะให้ค่ะ ส่วนกระเบื้องในห้องน้ำทั้งหมดนะคะทางบริษัทก็ปูให้ค่ะตัวผนังห้องน้ำก็ปูให้สูงจนจดฝ้าเลยค่ะ ต่อไปเราจะพาไปชมห้องอะไรกันนะคะน้องมินตา
ห้องนอนที่สองค่ะ
ค่ะห้องนอนห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนที่สองของบ้านหลังนี้นะคะก็อยู่ในโซนหลังบ้านนะคะลูกค้าขนาดของห้องนอนห้องนี้ค่ะก็จะเท่ากับห้องนอนที่หนึ่งนะคะก็อยู่ที่สี่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะคะก็ห้องนอนห้องนี้ความโดดเด่นก็คือจะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวนุกจะพาไปชมห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนห้องนี้กันเลยค่ะสำหรับห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนห้องนี้นะคะก็มีขนาดอยู่ที่เมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบค่ะลูกค้าตรงนี้ค่ะอย่างที่นุกแจ้งทุกคลิปนะคะว่าห้องน้ำทุกห้องอะค่ะเราจะมีสุขภัณฑ์ให้ครบชุดเลยนะคะลูกค้าก็สามารถเลือกแบบได้เองนะคะว่าชอบแบบประมาณไหนค่ะแล้วก็ตัวกระเบื้องค่ะเราจะปูให้จดฝ้าเลยนะคะความสูงจากพื้นถึงฝ้าค่ะก็จะอยู่ที่สองเมตรหกสิบค่ะลูกค้า แล้วก็เราจะมีการทำโซนเปียกโซนแห้งให้ทุกหลังนะคะ รวมทั้งก่อบังไอให้ลูกค้าด้วยค่ะ ก็หลังจากที่พาชมบ้านทั้งหลังแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้ค่ะ งบก่อสร้างทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ลูกค้าก็น้ำไหลไฟสว่างพร้อมเข้าอยู่นะคะ ลูกค้าก็จะได้เพิ่มพวกเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ นอกจากนั้นทางบริษัทก็คือมีให้ทุกอย่างเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสร้างบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านแบบไหนนะคะ สองชั้น ชั้นครึ่ง หรือว่าบ้านชั้นเดียวนะคะ กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำ ตรงนี้ก็สามารถทักเข้ามาคุยกับนุกได้เลยนะคะ ทางเราก็สามารถออกแบบให้ตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ สำหรับที่พาชมแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาคุยทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้ดูคลิปหน้านะคะ ว่าเดี๋ยวแม่นุกกับน้องมินตาจะพาไปชมบ้านหลังไหนนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ